กำลังสั่งดินมาถมที่อีกค่ะ พ่อใหญ่แปมมันสิเฮ็ดหยังอีกบุนี่เนาะ ให้ถมดินอีกเนี่ยนะ ถมหม่องใด ว้าย ถอนต้นไม้ข่อยออกอีกเลยนะ ไม่ถอนต้นไม้ข่อยออกอยู่หน้าพ่อใหญ่เนี่ย <laughs> ไปเอาดินกันไหนมา ไปเอาดินกันไหนมา
ไปนา
โอ้
สองสอบ ใกล้
ๆ นี่ ตาแปมแกเอาค้อนคืนหรือยัง
ไม่ ต้องเอาออก เพราะว่าอันนี้มันจะได้ปาไป มันออกไปนู่น เราไปหาบ่อนอื่นยังไง
เออ จ้า
มันเป็นเต่าอยู่นี่แหละ ต้องให้เสมอด้านนั้นหมด
จ้า จ้า
ใส่เสื้อก่อน
ย่านดำบ่ถอดแล้วเนี่ย
เสื้อ
<laughs> ถอดเสื้อเลยย่านดำมาเทื่อเนี่ย ย่านแสบหลังที่เรา ตาลานแกมาเทดินให้เนี่ยนะ เอา ถมเฮ็ดหยังอีกพ่อใหญ่ ถมเฮ็ดหยังอีก
เหลือใส่
<laughs> ประสาท
โอ๊ย หมามันถามเล่น